ของสุดท้ายแล้วเพื่อนตามเราไม่ทันหรอกเรานี่รถแรง้อย่าไปกลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนเรามันคนจนไม่น่าหมดจึงไม่เบิรโลโลโลท่โนรถโจ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยามาตามชินนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมฟอร์ซ่าฮอ z o n ดนภาคหครับผม วันนี้นะครับคอนเทนต์หลักของเราก็คือเราจะเอารถแรงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์โตโยต้าฮอนด้าหรือว่ารถยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับที่แบบว่าแรงๆนะครับเอามาแต่งปรสะนิ่มอ่าแบบว่าหลอกคู่แข่งนะครับว่ารถเราเป็นรถเก้าจะเอามาแข่งชนะหรือเปล่านะครับผมแต่บอกเลยว่าถึงรถจะเก้าแต่ข้างในนี่แบบว่าพันแรงม้านะครับผม <laughs> บอกเลยว่าพันแรงม้านะครับนี่ และนี่ก็คือ Toyota s u p ปรนะครับที่พอวัเกอร์ไปซื้อมาจากร้านขายเศษเด็กนะครับผมกำลังจะเอาไปให้โดมินิกโซเลโตนะครับเปลี่ยนเป็นรถซิ่ง10วินะครับผมนะแต่ว่าเราขอยืมมาก่อนเนียเฮีขอยืมมาก่อนนะเอามาแข่งก่อนดูซิว่าจะเป็นยังไงนะผมเปิดฝากระโปรงดูเปิดแล้วจะไปเจออะไรเปิดแล้วก็เจอเนินที่อลังการน <c oughs> ี่รถเก่านะครับผมโอ้โหที่ทำโดนัทได้มันเลยนะ สุดยอดจริงจริงสุดยอดจริงมาทุกคนเอาไปแข่งกันสักหนึ่งสนามเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถหลายๆคันนะเอามาแต่งเป็นรถสนิมนะทุกคนบอกเลยว่ามันแน่นอนนะวันนี้รถเก่าๆ,ๆแบบนี้ไปแข่งสนามไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวผมหาสนามแปบ๊บอยากได้สนามที่มันเป็นสปรินต์นะครับผมแบบว่าแข่งรอบเดียวจบไปเลยนะฮะรอบแรกนะครับเราก็จะมากับ t ต y o ต้าซ p r a นะครับผมโตโยต้าซูปรพอวอเกอร์ครับนี่เฮ้ยเห็นแบบนี้แรงอยู่นะนี่ถึง ถึงภายนอกจะเก่านะครับแต่ข้างในนี่บอกเลยว่าแรงโคตรแน่นอนเนี่ยอ้าเดี๋ยวต้องครีเอทบูปินใหม่นะครับผมมาครับ let's go let's go คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับแต่งแค่แต่งลายอย่างเดียวนี่คผมเออเอาสนิมมาแข่งผมจะชนะหรอกนี่ยนี่หลอกคนอื่นว่าเฮ้ยแล้วเอารถเก่ามาแข่งนะ <laughs> แต่ข้างในนี่ปีศาจชัดๆนะครับผมทุกคนอยากให้ผมเอารถอะไรมาทำเป็น รสนิมนะครับผมก็พิมพ์เมนกันไว้ด้านล่างด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผมรอบแรกขอเป็นซูเปอร์ก่อนเนะฮะฉันติดรถซิ่งในคันหนึ่งอ่ะเอ้ยฉันต้องการรถซิ่งฉันไม่ต้องการเศษเหล็กแบบนี้นายจะทํายังไงให้มันเข้าเส้นชัยอ่ะนายจะเข็นมันเข้าเส้นชัยหรือไงเดี๋ยวรู้เลยดอมดิกตเรโต้เดี๋ยวนายจะรู้ว่าพลังของสองเจนี่ยมันแรงขนาดไหนไปครับพร้อมที่ทูวัน เลโกชุดไปโอ้โหอโอกตัวที่ล้สสล yup. อฟรีนะผมจังหวะนี้ครับไปฮะเจอกับรถสปอร์ตสปอร์ตยุค90นะครับผมแซงแซงโอ้โหซูเป้าเราแรงเหมือนกันนะครับผมไปครับไปครับผมแรกว่าไงผมแรกว่าไงไม่มีใครเบรกด้วยโอ้โหผมก็เข้าแบบไม่เบรกนะครับผมเกือบแพ้โค้งแล้วเมื่อสักเมื่ทางหน้านี้อะไรอ่ออีคลิป อันนี้อะไรวะเนี่ยนิสสันอะไรสักอย่างใช่ปะน่าจะใช่แซงมาไล้ครับผมโอ้ซูเป้าเราแรงฮะนี่เห็นเป็นรถสตรีมแบบนี้แรงนะครับผมไม่มีใครตามทันบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตามตูดผมมาติดติดอยู่กันนะเนี่ยฮู้ฮู้เดียวเดียวเดียวเบรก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 เดี๋ยวเย็นจเย็นคันนี้ไม่ได้แต่งเครื่องอะไรมาเลยนะครับผมนี่เดิมๆนะฮะโอ้โหโดนเบียดตูดเกือบเกือบแพะโค้งเมื่อกี้ ไปครับผมยังน้ำอยู่เรายังน้ำอยู่อาวอกเกอร์ยังน้ำอยู่เลยครับผมเบรกไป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 ,ไปนี่ยืมรถไปอั้นมานะครับผมผูก้กำกับบอกเอาไปแข่งก่อนเลยนะแข่งให้พังแล้วก็เอามาเข้าฉากนะ <laughs> ไปครับถึงรถจะเก่าแต่ว,ว่าข้างในนี่แบบปีศาจแน่นอนเนร้บผมเยอไปเยอะไปโอ้ไม่มีใครตามทันอน่ะ ยอดมันคงคิดว่าเราแบบว่ารถไม่แรงมันมันก็เลยมันก็เลยแบบว่าเอารถไม่แรงมาแข่งกับเราเนี่ยอ่าไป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 โอ้โหเยอะเหลือเกินขับเคลื่อนล้อหลังนี่ค่อทั้งขับยากนะครับผมเวลาออกโค้งอะไรมาเงี้ยมันตั้งหนักคขานข้งช้านีครับผมโอ้ดหตูตามตูดผมมาติดติดวะมันก็แบบว่าไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะฮะเรากเสู้ๆนะครับผม เ้าตอนที่หนึ่งฝากคนดูให้ได้แหบโอ้โหเป็นไงโอ้โหเป็นไงดิปเข้าโค้งนะครับผมเาวร์สไลด์นี่เรียนมาจากสำนักอากุมิเลยนะครับผมผมนี่สิทธิ์รุ่นเดียวกับคานตะเลยนะคานตะในเรื่อง M F h o s t นะครับผมใครใครอ่านแล้วบ้างทุกคนจะบอกว่าเขากำลังทำอนิเมะแล้วนะทุกคนนะสำหรับ M F Code ระเอกขับรถ86ด้วยนะโอ้โห ย่ามาตั้งขับแปผเหมือนกันเนผมแต่ว่าฝีมือคนละเรื่องนะย่ามาตั้นี่ชนชนชนทุกเสาแหกทุกโค้งเนะไปครับผมอันดับหนึ่งย,วยาวๆไปครับว้าวเฮ้ยออ,อยากให้ผมเอารถคันไหนมาทำเป็นรถเก่านียหรือว่าเป็นซากรถนะครับผมพิมพ์บอกกันได้เนีัยผมเดี๋ยวคันต่อไปเอาอะไรมาดีเอเอารถแบบว่าแรงๆนะเอามาทำเป็น รถสนิมดีกว่าทุกคนไปกันที่ไมค์คารนะครับเออผมมีแลมโบอยู่ผมมีแลมโบอยู่เอาแลมโบวมาทําเป็น,นลายรถสนิมนีกว่าไหนขอดูดิขอดูลายดิลัตตี้เอ้ยลัตตี้อยู่ลัตตี้อยู่รู้สึกว่ามีสนิมเยอะมีคนพ่นสีรถนะครับผมเออก็ออกดูแบบว่าดูออกเก่าๆอยู่นะทุกคนเออลำโบกินีข้างๆรถนี่ทําเป็นธงชาติอิตาลีด้วยนะครับผมสติ๊กเกอร์ที่ก็เป็นลายแบบลายเก่าๆนะฮะ มีลายสนิมเคลอะอยู่นิดนึงนะครับผมก็ถือว่าถือว่าโอเคอ่ะอาจจะไม่รัสตี้มากนะครับผมอาจจะไม่ได้สนิมมากมายเพราะว่ารถเป็นยังใหม่ๆอยู่เนะี่ยแต่รอยสติ๊กเกอร์รอยแบบรอยเปื้อนรอยอะไรเงี้ยยังยังพอมีบ้างนะครับสงสัยจะไปเล่นแบบรถเก่าๆมั้งมันถึงจะแบบว่ามีลายรัสตี้แบบเยอะๆหน่อยนะครับอย่างพวก Ford f 1อ0อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัวแบบตัวเก่าๆะครับผมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูดงดเดี๋ยวเอาอะไรโบกินีไปก่อนเนะฮะ ก็ดูแบบดูเหมือนเก่าดีนะทุกคนพร้อมซิ่นพร้อมซิ้งจังหว่านี้ไปครับอูอแว่เแบบฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจีจีอาแซงว่ะจีจีอาแซงว่ะเดี๋ยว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 เราต้องตั้งแจ่แข่งทุกคนเหยียบบิดเหยียบบิดตามใครไม่ทันแล้วตัวเนี้ยอขอยืมสูตรเบรกหน่อยนะพี่ไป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 ดันดึงไปไวมากครับผม ไปไปมากครับอุ้ยหมอกหมอกเยอะมากทุกคนอุ้ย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 ไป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 ทำไมขันนี้มันไม่กอดถนนเลยวะหรือว่าเรามาแรงไปอาจจะเกี่ยวก็ได้นะเรามาแบบขับเร็วเกินอนะต้องยอมเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะแอกโค้งไงผมจริงจริงซ้ายเข้าโค้งมัน,ม,นมันก็ไม่ได้เร็วหรอกนะทุกคนมันช้าลงด้วยซ้ำถ้าเข้าแบบคลิปจะจะเร็วกว่านะครับไฮ้ไปแสงเว้ยเบียดเบียดไม่แสง แชคพี่รอไปสิบปีเนาะเดี๋ยวไปครับนี่บังเลนไว้บังเลนไว้ไม่ให้แทงไปเจ้าที่สามไปครับผมนัดสามต้องเป็นของเราครับเย่ดูไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่เนาะคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเก่ากว่านี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเอาพวกรถเก่าๆมาขับนะแต่ที่ไมค์คาร์นะครับผมผมมีฟอร์ดอยู่คันนึงจําได้นี่ดูเก่ามากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ดีไซน์นะครับผมดีไซน์ผมอยากได้เป็นแบบรัสตี้เป็นรถคันสีฟ้านะครับออกแนวสนิมกลิ่นแบบว่าทั้งคันเลยนะครับผมเอารถสนิมไปแข่งดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคนดูซิบอดโซอย่างนี้แหละชอบนะครับผมรถเก่าเก่าไม่พอดูแบบ <laughs> ดูแบบ <laughs> ดูแบบมันเหมือนเก่าจริงๆะ่ะทุกคนเพราะว่ารถ รถมันก็เก่าอยู่แล้วนะแล้วก็เอามาแต่งเป็นไลายลายสนิมบีกนะเก่ากว่าเดิมเลยครับผมอันนี้ฟ o r d f เอฟหนึ่งร้อยนะครับคันนี้นี่หาได้จากซา,ากรถนะครับผมอีโอ้ฟังเสียงฟังเสียงซะก่อนหัวฟอดโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมไปทำเกียร์มาหรือยังน่าจะทำแล้วว่ามีเจ็ดเกียร์เลยอะ เด็ดเกียร์แบบนี้น่าจะทํามาแล้วนะครับผมไปผมว่าไปแข่งกันเลยดีกว่านะครับไปครับผมอย่ามาตั้มพรีเซนต์ภูมิใจเสนอโคตรรถเก่าซิ่งทะลุตะลกนะฮะเฮ้ย hey. ผมชอบคันนี้วะทุกคนเหมือนผมจะเคยเห็นแนวแนวแบบนี้นะตอนที่ไปงานบุรีรัมย์อดคล้ายๆอย่างนี้มีอยู่คันหนึ่งนะครับเป็นรถกระบะแบบนี้แหละแต่ไม่แน่ใจว่าใช้ฟอร์ดคันนี้หรือเปล่านะ แต่วันนั้นงานรถเก่าคือแบบมีแต่รถเก่าๆเยอะมากนะครับแล้วก็มีทั้งสภาพที่เป็นสนิมนะแล้วก็มีแบบสภาพที่แต่งแบบสวยงามก็มีให้ดูแบบเพียบเลยนะฮะอุ้ยเราเจอแต่รถเก่าๆทั้งนั้นเลยว่าแบบนี้ซิมันนะครับผมมาพร้อมลุยยัดเครื่อง v 8ดีเซลไปแล้วครับผมแฝดแฝดโอ้โหอ,ออกตัวนี่แบบ200แล้วอะอูโ้ด ตัวโคดสูงหูมันนะครับแบบนี้เจอรถเก่าๆทางนั้นนะไปๆไปๆไปๆหูมีเลี้ยวมีเลี้ยวเดี๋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 ยว,ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันยาวไปยาวไปเจอรถเก่าๆทางนั้นครับผมเฮ้ยมันรถเก่าแต่ว่ามันมันแรงพอๆกับเราเลยว่าคันนี้เอฟหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับสีเขียวไปครับเขาแต่งลายแบบว่าเอ้ยเขาเขาเขาแต่งรถแบบว่าอันนี้ดีนะ แข่งแบบว่าไม่เหมือนเรานะครับเรานี่เน้นแบบว่าสภาพกเก่าๆนะครับเราเอามาแข่งเมกสนิม <laughs> ขึ้นมาเองเนะนี่ยสายรับทียาวผมชอบสนามนี้กว่าทุกคนมันดูแบบหายใจโล่งดีอะทุกคนนะนะมันดูไปธรรมชาติดีเนี่ยโอ้โหเบรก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 พี่น้องเบรกเลยเฮ้ยเยน็นๆให้จะด,ดิฟเลยครับผมคันนี้นี่แรงจริงว่ะทุกคนนะร,นะรอบต่ำครับผมเพราะว่าเป็นเครื่อดีเซลนะฮะ วิ่งกันอยู่4,000รอบเลยฮะอองนี่ผมว่ามาหาศาลวะดึงดีเซลด้วยอ่ะโอ้โหลงน้ำลงน้ำรถป,ดปัดรถปัด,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 น,ด,น,ดนี่แข่งกันแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยครับผมมาเยอะไปโอ้โหโอไปเว้ยไปวุ้ยเยอะไปครับอย่าไปครับหน้าโค้งดึงเบรกมือสไลด์ อืมเปไงถึงจะเก่าเดี๋ยวก็ดิฟโชว์ก็โถดก็โดดยิงไครับผมจงหวะนี้ผมสุดท้ายแล้วเพื่อนตามเราไม่ทันหรอกเราีนรถแรง้ย่าไปลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลงแบบอาข้างลงไปไปไปมันตามมาทันว่ามันตามมาทันว่า ยาวไปครับยาวไปครับโค้งสุดท้ายแล้วเพื่อนตามน้อยไม่ทันหรอกเพื่อนเลยตามยังมาตั้มของจริงไม่ทันหรอกยาวไปครับ <_ d ose> อุ้ยเกือบโดนแซง <_ d ose> <_ d ose> เกือบโดนแซงแเมื่อกี้เยออันดับหนึ่งครับขันต่อไปเอาอะไรดีเอ้ยนี่ไงมาสแตงคล้ายๆรถของจอห์นวิกอะเออเอามาแต่งลายรัสตี้นะครับอยากได้แบบสนิมเย,นเยอะๆนะครับเนี่ยเอ้ยคันเนี่ยไอเนี่ยไอย ลิ้นพันกันเนี่ยใช่เลยนะผมนี่เปิดกระโปรงมาทุกคนอข้างในนี่ไม่ธรรมดานะครับเครื่องใหม่นีแต่ข้างนอกเก่ามากเลเออนี่แหละถูกใจมากครับผมโอ้ถูกใจเลยนะฮะเป็นคลาส A 700 7 0 4นี่ครับผมมาครับรถเก่าครับมัสแตงแฟร t แบ็กนะครับผมพร้อมลุยพร้อมลุยที่ทุกวันก็ถูกออกตัว ออกตัวได้รู้เรื่องเลยแข่งสามรอบทุกนไม่รู้ว่าจะตามก็ทันหรือเปล่านีครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูดูว่าจะตามก็ทันไหมผมชอบแบบยาง,งเล็กๆแบบนี้มันเข้าโค้งแล้วมันปัดดิดูดูดูโสดเอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้เก็บเช็คพอยต์หรอจริงปะเนี่ยเมื่อกี้ผมว่าโดนเช็คพอยต์เต็มๆเลยนะชูแอบเนี่ย ถ้าเก็บดีกว่าทำไมมันบอกว่าเราไม่เก็บระบบเสียหรือเปล่านี่โทษระบบเลยดูหม <c oughs> <laughs> ายครับผมหมายครับเราก็ได้กลิ่นอายของรถยุคเก่าเลยทุกคนยางเล็กๆยางเล็กๆเครื่องแรงๆขับทีนี่คือแบบตูดปัดนะครับผมเย้ <c oughs> โอ้โหตูดปัดมากที่ขนาด Hard A นะครับผม ถ้าไปสักเอสหนึ่งเนี่ยผมว่ามันมันแน่นอนโอเคอัน <Okay. S 1> นี้ก็อยู่อันดับเจ็ดนะครับนี่โหเป็นไงสุดออกเลยไหมสุดออกแล้วเสียความเร็ว้วยครับผมขับยากนะมันสึนทางเนี่ยไปไปไปสงสัยผมจะไม่ได้ที่หนึ่งว่าสนามเนี่ยก็เอาเน้นขับแบบว่ากิลลชมวิวมันมันนครับผมเอาบรรยากาศประาาคนดูนะครับกับการแข่งรถปัสึูนทาว์บนเขานะครับ เขาปูตระเบิกนะครับผมเป็นเขาที่อื่นได้ไหมพี่อันที่อื่นก็ได้แต่พี่นึกไม่ออกพี่เคยไปแต่พูตระเบิกช่วงนี้อยากเที่ยวมากเลยทุกคนหน้านี้ก่อนที่มันจะหมดหนาวเนี่ยผมก็ยังไม่มีเวลาไปเที่ยวนะทุกคนนะเอาเวลามาทําคลิปให้ทุกคนดูดีกว่านี่ดูหลอกขึ้นมาท,าทันทีไม่ใช่อะไรหรอกเราเรา,เราพักไปนานแล้ว เดือนที่แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะนี่กลับมอดีแล้วทําคลิปให้ทุกคนดูไดแ้แล้วลองมันแน่นอนครับผมผมจะลงคลิปทุกวันเลยนะทุกคนจะได้มีอะไรดูนะโอ้โหจะไปข้าโค้งยากขนาดนี้ไม่เคยเข้าโค้งอะไรยากขนาดนี้มาก,ก่อนต้องเลี้ยงคันเร่งต้องอะไรโอ้โหจอดจริงว่ะ มันมันมีความมันอีกแบบนะในการขับรถที่แบบว่าขับยากๆแบบนี้ทุกคนคือเขาโค้งแรงก็ไม่ได้ว่าตูดมันจะออกแล้วก็เหยียบคันเร่งมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตูดมันออกเนะเออแล้วก็ดิฟมปนเลยดีไหมเนี่ยเออถ้าไม่ติดมันจะเอาเลขตัวเดียวนะว่าดิฟโชว์เลยดีกว่ามารอบยวโค้งเตอวยูข้างหน้าเดี๋ยวผมจะดิฟโชว์เลยทุกคน รับลองมันแน่นอนนี่ครับผมมีเข้าโโ้งแรงๆเลยนี่ตรงนี้ครับผมดิฟโชว์ไปเลยอีตูดตาดแบบนี้นะ้ำมันแน่นอนไฟไฟนี่ power slide ถตากูมีเปลี่ยนรถแล้วนะทุกคนทัพนีม้มันใช้มัสแตงนะ่ัการนี้ไม่ใช่มันไม่ได้ทำให้รถเร็วขึ้นเลยนะทุกคนแต่ว่ามันสวยงามมากครับเปะไรนี่นั่นไงนมันชนกูแล้ว โอ้โหพี่ใจเย็นไม่เอาเราจะไม่เอาอันสุดท้ายปังไว้ปังมันไว้ปังมันไว้ไปเว้ยไปเว้ยังไว้อย่าให้แสงเออย่างน้อยก็อย่างน้อยก็อันดับสิบครับผมไม่โลไม่โลเย้อ <c oughs> yeah! ดับสิบครับอันดับสิบก็ได้ตังค์เหมือนกันนะทุกคนตอนไอ้ตอนต้นคลิปเราเกินไว้แล้วนี่ว่าว่าเราจะเอารถแรงๆมาแต่งนะ งั้นเราดูรถแรงๆมาแต่งผสนิมดีกว่าเอาเป็นซึก R34 กำลังดีนะครับเพราะว่า R35 มันยังเป็นรถใหม่อยู่มันคงยังไม่ทันเป็นสนิมหรอกนะเออแบบนี้แบบนี้เออเนี่ยโคตรได้เลยทุกคนรถเก่ารถเก่าเคยดูหนังสั้นไหมหนังสั้นเรื่องอ่ออะไรนะพีลูดหรือชื่อเรื่องอะไรผมก็จําไม่ได้นะเป็นหนังสั้นที่มันเป็นหนังสั้นที่ทําขึ้นมาต่อ The Fast ภาคหนึ่งกับภาคสองอะทุกคนเนี่ย พระเอกไปซื้อรถเก่าแบบนี้แหละทุกคนแล้วก็เอามาแต่งนะครับนี่แบบนี้เลยเนะฮะแต่ไม่ได้สนิมขนาดนี้นะซ <c oughs> ัมซีโคตรสวยนี่แต่อวิยภายในดีมากภายในดูเอี่ยมสะอาดภายในแบบมือนหนึแต่ข้างนอกนี่คือมือสิสนิมแดกนะครับผมไปสนิมแดกแบบนี้แหละรับรองว่าแรงแน่นอนคันนี้ผมไม่ได้จ่ใยว่าผมแต่งแดก เออแต่งอะไรมาวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะยอุ้ยคันนี้ผมแต่งดิฟมาวะทุกคนคันนี้ผมแต่งดิฟไว้นะครับจะเอาไปแข่งบอกว่าน่าจะแข่งไม่ไม่ไหวนะทุกคนเพราะฉะนั้นเ้วเอาไปดิฟดีกว่านะครับผมสมมุติว่าเราแบบว่าอยากได้รถคันนึงไว้ทําเป็นรถดิฟนะครับเราก็จะเอานี่เลยเศษเหล็กนะครับผมถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเอาเซฟิโลใช่ไหมเอเซฟิโลเอสามหนะึ่งเนี่ย เอามาแต่งใส่เพลหลังสามสองอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่าทำเครื่องเดิมนั่นแหละสัก260ม้าอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาดิฟบแล้ักดิฟป,ประมาณนั้นประมาณนั้นก็จะเป็นประเทศไทยก็จะประมาณนี้แหละทุกคนไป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 เดี๋ยวไปครับดิฟลงเขาดิฟลงเขาวิ่งกี่ม้าวะเนี่ยกี่ม้าวะทุกคนแรงจัดแรงจัด ผมดริฟลงข่าวกันนะรถดโคตรปัดเลยว่ะแบบนี้เนีผมชอบปัดๆยาวๆอย่างนี้เย่ยาวไปยาวไปเย่แบบนี้เนีผมชอบผมชอบการดริปการดริปมันมีสเสน่ห์มันจะมีสเสน่ห์เลือกเกิน ไม่ต้องมาเคินฉันพูดจริงๆเธอมีสเสน่ห์มากมายเธอน่ารักมากมายจำไม่จำหรือเพลงไม่ได้ว่าจะร้องเพลงซะหน่อยอผมจำได้แต่เพลงเนี้ยค้มใจจริงๆรักกูยิ่งยิงตกอไม่สนเรามันสนจนไม่น่ามนไม่มองนี่รีบลงเท้าทุกคน มัันนวะคเห็นดูสภาพเก่าๆนะครับแต่รีบก็ะชัยเลยว่าเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยขับมาแล้วคูเนี่ยไปครับดิฟลงเท้ากันเย้ร yeah. ีบแบบนี้แล้วผมอยากไปดิฟรถจริงเร็วทุกคนเดี๋ยวเย็นนี้เอา86ไปดิฟรานมันดีกว่า mm. เดี๋ยวเมียได้ต้องเปลี่ยนยางเดือนหนึ่งกี่เส้น อยอันมึงเอาตังค์ที่ไหนไปทำรถอีกแล้วพยหยามโ่อย,อยีิมึงอะ่ะเ <c oughs> ดี๋ยวโดนเมียบน่บนนะครับผมแอร์ซ่อมรถเมียก็บ่นที่หมายแล้วทุกคนซ่อมรถไปห้าแสนแล้วนะทุกคนนะไหนโถกอะ่ะไม่รู้จะซ่อมอะไรนักหนามาจบไป่ิดแท็กทีไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่านะครับบ่นอีกแล้วพี่อันพี่อันบน่นอะไรให้คนดูไฟังเยอะเนี่ย ก็ได้ว้าโตคู่คนเดียวก็เป็นนะคูเนะี่ยไปครับดิฟลงเก้ากันสวยๆพยายามทำให้สวยนะแต่มันได้เท่าทีจริงๆว่ะเขแอดึงเบรกมือครับแล้วก็เหยียบคันเร่ง มันดีว่ะมันมากมันมากยอดยอดชีวิตจริงอยากดิฟรถแบบนี้ว่ะทุกคนนะอยากดิฟต์ให้เก่งแบบนี้งับโอ้ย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 แหกโค้งแหกโค้งตรงนี้โค้งกำลังดีเลยแบบเื้อมือใช่ไหมงับ ชอบภาคนี้นะทางยิบยาวดียิบบนเขามันมันะครับผมยาวไปถึงล่างเลยฮะยาวไปยาวไปสโอ้ยไงเจ้าครรมงานโอ้เป็นไงครับมันจัดจัด ชีวิตจริงๆถ้าไปดิบนเขาแบบนี้ผมว่ามันดีนะมันดีเวลาลงจากเขาเนี่ยลงแบบทางตรง,ตรงๆอ่ะแกะโค้งอะไปครับหุ่ยตรงนี้พลาดได้ต่อนี่สามร้อยหกสิบบนขาจริงๆทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมาทำในเกมนี่แหละทุกคนไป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  ดิฟมันว่ะเจอไปครับเจอไปครับพี่น้องคะแนนนี่ก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคนเคยดิฟได้ล้านหนึ่งมั้ยตรงเนี้ยได้เท่าน,นั้นแหละบ้าขนาดไม่ได้ลนะเจอไปครับพี่น้องโค้งสุดท้ายโอ้โหโอได้เก้าเก้าแสนเกตเอง ว่าน้อยนะครับผมต้องดิฟด้วยสักล้านหนึ่งกำลังดีเฮ้ยนี่มันโมนาลิซ่านี่วะตาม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 โมนาลิซ่าครับโอ้เอ้ยโมนาดิซ่าดิฟลงเขาไปแล้วตาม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  ามมอนาลิซามไม่ทันเย่ร yeah. ีบลงเสามันๆนะผมมีซูเปอร์แล้วมีอาร์สามสี่แล้วต่อไปท่านไหนอีก do, สวัสดีเพื่อน จะบอกว่าผมไม่ได้ขับ R 3 4นะครับผมขับ A31 มานะ่ครับผม A31 แปลเป็น r 3 4นะครับเขาเรียกว่า AR34 mm hmm. นะครับผม mm hmm. รถแปลงรถแปลงไฟรุ่นไฟรุ่นรถแปลงนะครับผมเฮ้ยเอา i อเจดีกว,ว่า mm hmm. มามามา,มาไหนขอดูลายซิมันฟิลฟาวขนาดไหนนี่คราวนี้บอกเลยว่าโคตรสนิมเลยครับผม Turn around. ดูรถเก่ามากอะ่ะนี่โรตารี่โรตารี่นี่เดิมๆนะไม่ได้แต่งคันนี้อยากจะเอาอยากจะเอาเดิมๆไปแข่งอยู่เหมือนกันจะไม่ต้องแต่งอะไรมากนี่เอาเรื่องอยู่เรือฟ้าสามร,รา้อยหกสิบองศาว้านี่ยังรอ,อยังรอมาจัดกันสักหนึ่งสนามนะครับผมกับการแข่งแบบสตรีท นะครับผมคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือเอารถสนิมไปแข่งนะครับผมมีแค่นั้นจริงคลิปคอนเทนต์อะไรไม่ออกแล้วช่วงเนี้ยใครมีคอนเทนต์ดีๆก็ทักมาหาผมในแฟนเพจได้นะครับผมหรือคอมเมนต์ใ,นใต้คลิปก็ได้นะครับอยากให้ผมเล่นแนวไหนอะไรเงี้ยนะถึงรถจะเก่าแต่บอกเลยว่าข้างในหม่เอี่ยมนะยาวไปโอ้โห TDR มันแรงว่ะนะครับแต่โรตารีก็ไม่ยอมแพ้นะจะบอกให้แทรก

เฉียวได้ไงไม่ได้คึดว่าหลบพ้นไปครับไปครับอย่าไปอย่าไปแต่ดูรถ,ถอื่นๆว่ะแต่ดูรถไม่ค่อยมีกำลังเลยะของวงไปแล้วตามใครทันไหมเนี่ยทางข้างหน้าที่รอผมหน่อยสิรอพี่ก่อน ครับผมตามตูดสาม,มาสิศูนย์ไปแล้วอย่าไปเยอบไปจังหวะนี้จังหวะนี้แทงแทงโงงโงงโงงหาอยู่ได้อยู่แทงมาแล้วครับผมข้างหน้าว่าไงครับรุ่นอะไรวะเนะี่ยไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกันนะแต่มันแรงกิงมาครับผมเหยียบให้มิดเหยียบให้มิด ยาไปยาไปผมวิ่งส่องไกว่าแล้วทุกคนโอ้ยเกือบแหกโคง้งเกือบแหกโคง้งหายไวเียบมิดแบบไม่เบรกเลยนะทุกคนแบบเต็มที่เลยทุกคนนะอุ้ยตรงนี้เข้าแรงไปนิดนึงโอ้ต้นไม้เกิดอุบัติเหตุครับชนต้นไม้ครับผม งานเข้าแล้วกูโู้โดนแซงหมดเลยผมจะไม่กดย้อนนะเมื่อกี้เพราะว่าเป็นความผิดพลาดของเราเองนะโอ้ไม่นะเมื่อกี้จะแซงระดับหนึ่งได้อยู่แล้วอ่ะโอ้เสียดายมากไปครับไม่เป็นไรเราก็ยังพอเอาเลขตัวเดียวได้อยู่นะต่อไปครับเดี๋ยวไปขน้ามีไอ์เกดเหมือนกันด้วยว่ะเฮ้ยอย่ามาเบียดกันเองกยเฮ้ย ไฟรถไฟดับห้านะครับผมรถเหานี้มันแรงจริงว่ะถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ถ้าชนขนาดน,นี้เอามาแข่งต่อไม่ได้แล้ะคนน่าจะตายก่อนนะโค้งชนต้นไม้ไมครับโองสุดท้ายแล้วครับผมน่าจะได้แบบที่หนะ้านะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีค,ครับถึงเบรกมือโ้นี่ เสียดายมากเลยครับได้แค่ดับค่าเนะครับตามที่1ไม่ทันเมื่อกี้แหกโค้งก่อนเนี่ยโอ้โหฟิลฟ้าครับผมวันนี้และนี่ก็คือการเอารถซิ่งนะครับรถแรงๆนะครับผมจะแรงไม่แรงก็เอามาแต่งแบบเป็นรถเก่าเนี่ยและนี่คือคอนเทนต์ของวันนี้นะครับผมฟิลฟ้ามาแล้วทุกคนหลอกคู่แข่งว่าเราเอารถเก่ามานะครับจริงๆแล้วมันก็เก่าจริงแหละอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะเดีย๋ยวแล้วก็มาเจะกันมหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนซีอ okay, ู g เก n ครับผมบ๊ายบาย